สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวตัวคั่นเนาะเป็นเม็ดโลหะนะคะ อันนี้ขนาดแรกเนาะขนาด 2 มิล ตัวนี้นะคะขีดละ 100 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นขนาด 3 มิลนะคะ ขนาด 4 มิล 5 มิลนะคะ ตัวนี้เป็น 6 มิลนะคะ ตัวนี้เป็นขนาด 8 มิล เม็ดโลหะขีดละ 100 บาทนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ 10 มิลนะคะ นี่คือ 2 มิลนะคะ ลูกค้าจิ๋วมากเลย ตัวนี้เป็น 3 มิลนะคะ อันนี้เป็น 4 มิล 5 มิลนะคะ 6 มิลนะคะ 8 มิล 10 มิลนะคะ ตัวนี้เป็น 2 มิลนะคะ อันนี้เป็น 4 มิล นี่ขนาด 5 มิล อันนี้ขนาด 10 มิล สีทอง สีเงิน แล้วก็สีโรเดียมนะคะ จะขีดละ 100 บาทนะคะ ลูกค้า ถ้าสั่งผ่านหน้าเว็บเนาะ1ขีดเริ่มต้นที่ 100 บาทนะคะ ราคาขีดละ 300 บาทนะคะ 2 มิลนะคะ อันนี้ 3 มิลนะคะ อันนี้ 5 มิลนะคะ นี่ 6 มิลนะคะ 8 มิลมันจะมีรูเล็กกับรูใหญ่นะคะ แต่ขนาดเท่ากันนะคะ ไซส์ 8 มิล
น้ำอย่างอ่ะ
10 มิลนะคะ ใหญ่สุดเนาะ สีทองเหลืองจะมีขนาด 5 มิลอีกแบบหนึ่งนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็น 5 มิลนะคะ เป็นกลมตัดเหลี่ยม มันจะเห็นตรงกลางๆเม็ดอะค่ะ ลูกค้าว่ามันตัดเหลี่ยม ขีดละ 300 เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะขีดละ 500 บาท ตัวนี้สามารถสั่งครึ่งขีดได้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้มันจะเป็นขัดทรายเป็นเม็ดกลมแต่เป็นขัดทรายนะคะ อันนี้ขนาด 5 มิลนะคะ 5 มิลขัดทราย 6 มิล ตัวนี้สามารถขายครึ่งขีดได้ แล้วก็มีดอกพิกุลสำหรับไปคั่นเม็ดหิน ตอนนี้มีอยู่ 4 สีนะคะ ขีดละ 200 บาทเนาะ มีสีทองโรเดียมเงินแล้วก็ทองเหลืองนะคะ วันนี้ก็เป็นเม็ดโลหะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มาดูเนาะว่าเป็นอะไร เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ